กิจกรรมประจำช่องไม่มีอะไรจะสนุกสนานไปกว่าการสุ่มการ์ด แล้วก็แน่นอนว่าสำหรับตัวละครใดที่อยากจะพัฒนาตัวละครนะครับ ก็ขอฝากร้าน Richman Shop นะ add Line ID มีตัว at sign นำหน้า Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเติม ROX ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น และยังสามารถเติม Kafa VIP ได้ในราคาถูกกว่าเติมเองในเกม นอกจากนี้ก็ยังมีเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายหลากหลายเกมให้ได้เลือกเติมกันครับ จะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com/home เลือกผ่อนได้สูงสุดถึง 10 เดือน หรือว่าจะ add Line ID มีตัว at sign นำหน้าไปที่ Richman Shop เพื่อพูดคุยทักทายเติมกับทางพนักงานก็ได้ นึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop มาดูกันอีกหนึ่งรอบอ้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 อบตู้มันมีการันตี 300 ครั้งนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้ 300 เหรียญนั่นแหละ อัตราเราไล่จากข้างบนลงข้างล่างแล้วกัน เพื่อความชื่นใจ 0.04% ไม่ได้ดูผิด ไม่ได้ฟังผิด ไม่ได้อ่านผิด กล่องสัตว์เลี้ยงมีโอกาสตามนี้ครับ 80% เป็น B ฮะ 19% เป็น A และ 1% เป็น S ตัวลามิเลสเป็นตัวสัตว์เลี้ยงลามิเลส ไปดูค่า stat ของลามิเลสกันซะหน่อยหนึ่ง เมื่อกี้เรายังไม่ได้ดูนะ ในเรื่องมันเป็นภูตนะครับ Attribute เป็น Neutral ก็คือไร้ธาตุนั่นเอง Talent Skill ทุกๆ 1 ทุกๆ วินาทีนั่นแหละ every second นะครับ ทุกๆ 1 วินาที จะฟื้นฟูเลือดให้ 18%ในเพื่อนๆ ทุกคนด้วยนะ ไม่ใช่เฉพาะเรานะครับ รอบๆ รัศมี 4 เมตร ก็ต้องยืนตัวติดๆ กันหน่อย แล้วก็ทำ damage 400%ไร้ธาตุสู่ศัตรูที่อยู่ในระยะด้วย เป็นเวลา 6 วินาที ตัว skill Ultimate ส่วนใหญ่เป็นตัว skill ฟื้นฟู HP skill เพิ่มเกราะป้องกันตาย จากการที่ได้รับการโจมตีแรงๆ แบบตูมเดียวมาแล้วจะตายเงี้ยมันจะป้องกันเอาไว้ไม่ให้ตาย แล้วก็เพิ่มเลือดกลับมาด้วย Resurrect their Fallen Master เป็นการชุบหมู่ครับ ตัว skill Ultimate 4 skill ก็แล้วแต่เลือกแล้วแต่จะรีใครจะรีได้ตัวไหน หลักๆเลยคือฟื้นฟู ป้องกันตายและฟื้นชีพ ฟื้นหมู่ ชุบหมู่แหละว่าง่ายๆ พระน่าสนใจ อาชีพลุยเดี่ยวอย่างผมที่ชอบโซโล่จริงๆก็น่าสนใจนะ ได้มาก็ไม่เสียหายนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยง tier boss ด้วย โอกาสที่จะได้ 0.04% นะจ๊ะ หรือว่าจะเลือกมอเตอร์ไซค์ก็ได้ เอ๊ะ ไม่ใช่จะเลือกมอเตอร์ไซค์ต้องใช้คำว่าโอกาสมันจะออก 0.04%เป็นลามิเลสหรือว่ามอเตอร์ไซค์ 0.36%เป็นการ์ดใหม่ครับ เป็นการ์ดเวลโดรากับการ์ดออกเดแอสเตอร์โอกาส 2%เป็น Emotion แล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงตัว slime ตัวปีก และการ์ดฟ้าทั้งหมดที่เข้ามา การ์ดฟ้าของ slime ทั้งหมดนะครับ โอกาสจะออก 2%โอกาส 14%เป็นพวกใบธาตุแล้วก็ไอตัวหินที่เอาไปทำปลดบันทึกต่อสู้กับเหยื่อที่เอาไว้จับสัตว์เลี้ยงเนาะแล้วก็ตัว Mission Order โอกาส 14%โอกาส 11.5% พวกขวดป้องกันธาตุเบ็ดตกปลาโล่อัลลอยเหรียญเหรียญและเหรียญ 52.1% โอกาสออกเยอะที่สุดก็บรรดาพวกกล่องทั้งหลายแหล่ตอนนี้มีอยู่79เหรียญค่อยๆไปแล้วกันเนาะทีละหนึ่งแล้วกันนะครับเหรียญแรก ลุ้นนานหน่อยไม่ต้องกด skip แล้วกันค่อยๆให้มันเด้ง โป๊ะเชะ Fly Wing เย้ เหรียญแรกได้ Fly Wing แล้วโอกาสที่จะออกทั้งหมด 52.1% กับเหรียญแรกนะครับเสียงดูจริงใจดีไหมครับเหรียญที่2กำลังตามมาติดๆ79เหรียญดูดิมึงจะใจร้ายกับกูแค่ไหน Potion โอเค สุดยอดเปอร์เซ็นต์ค่อยๆขยับดีขึ้นเรื่อยๆจาก52ขึ้นมาแล้วนี่ขยับขึ้นไปเหรียญที่3เอาการ์ดมาได้การ์ดมาพี่จะได้ยิ้มได้พี่จะได้เฮฮาโอ้โห butterfly butterfly ไอ้ fly เอ้ยเหรียญนะให้ดูก่อนเขาขายกันอยู่เหรียญละ 45,800 ผมเอาเหรียญฟรีไปแปะไว้ในตลาดก่อนแล้วกันเหลืออยู่73นะอีก3เหรียญนี้เอาไปแปะไว้ในตลาดก่อนนะครับ โอ้ กาชาสุ่มในสุ่มก็สุ่มเหรียญแล้วยังได้สุ่มกล่องกาชาอีกสุดยอด เหรียญที่เท่าไหร่แล้วขี้เกียจจะนับแล้ว คนที่เขาจะได้เนี่ยเขากดกันเหรียญ2เหรียญมันก็ได้ไอ้คนอย่างเราเนี่ยคนอย่างเรามันเป็นยังไงวะมันคือยังไง โอ้โห เหลือ70เหรียญขืนกดทีละเหรียญผมว่าเฮียครึ่งชั่วโมงก็ไม่เสร็จครับ70เหรียญกูกด7ทีเดี๋ยวรู้เรื่องเครื่องติดแล้วมา ออกอะไรให้ได้การ์ดฟ้ามา1ใบการ์ดฟ้าใบนี้ Holy Enhance บวก 11.3 P Attack 9% ใส่ในส่วน costume ไปอีก10ใบ10ครั้ง skip ไปเลยไม่ต้องเสียเวลาคนดูเขาขี้เกียจจะรอนานรวมถึงพี่ด้วยเช่นเดียวกันโอ้โหหวานแหววไม่ต้องรอช้ามันจะให้มันก็ให้เองซึ่งมันไม่ให้ไงละเว้ย70กว่าเหรียญนะจ๊ะการ์ดทองไม่ให้พี่สักใบจริงๆเหรอจ๊ะขอสักใบนะ พี่แบบเปิดขนาดนี้พี่ออก stream ด้วยมีคนดูด้วยถึงแม้ว่าช่องพี่จะแบบไม่ได้ดังทะลุโลกอะไรยังไงมากมายแต่ช่องพี่ก็มีคนดูนะเว้ยเดี๋ยวพี่ตัดคลิปให้ด้วยตัดให้สวยๆหวานๆเลยขอพี่สักหนึ่งใบการ์ดทองการ์ดบอสขอสักใบได้ไหมให้กูได้ไหมให้กูได้ไหมไม่ได้เหี้ยได้การ์ดฟ้าเอง ไม่ซ้ำก็โอเคแต่ว่ากูอยากได้การ์ดบอสกูไม่ได้อยากได้การ์ดฟ้า อีก20 ครั้งมาจิ้มไปทีละทีพร้อมๆกันแล้วกัน20 ทีมคงไม่ได้นานมากมายครับเดี๋ยวกดข้ามให้กด skip ให้20 ทีดูไป ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่จะกรีดการ์ดก็ต่อเมื่อมัน drop การ์ดมาให้ แต่ถ้าเป็นได้พวกนี้เราก็ไม่มีวาจาใดจะกล่าวกับมันอยู่แล้วครับ 40,000 กว่าคริสตัลเท่านั้นนะฮะแต่ละคลิกแต่ละคลิกที่แบบจิ้มจิ้มไปเนี่ยมา โอ้โห สนุกจังเว้ย70 กว่า70 กว่าเหรียญเรื่องของโชคนี่ ไม่สามารถไว้ใจใครได้เท่าไว้ใจผมอีกแล้วหวานหวาน หวานหวานเลยการ์ดบอสออกมาทีออกมาโอ้โห และเหลืออีก10เหรียญสุดท้าย76ครั้งได้การ์ดฟ้ามา2แต่เป้าหมายเรามันคือตัวนี้เนี่ยการ์ดทองโดยเฉพาะไอ้การ์ดออกเนี่ย3ใบใบไหนก็ได้ drop มาให้สักใบเหอะยิ่งถ้าได้ใบนี้จะยอดเยี่ยมที่สุดเลย 2% นะ drop มาแล้วพี่ขออีก 0.36% 0.36% พวกออกมาสักหนึ่งใบคนอื่นเขาได้กันโอ้โหพี่เติมกระจุยกระจายเลย เนี่ยพี่จะให้ดูว่าพี่เพิ่งเติมไปเห็นไหม Official Top Up พี่เพิ่งเติมไปตัวนี้พี่ก็เหมาหมดกระดานไปแล้วพี่เนี่ยนับเป็นหนึ่งในคนที่อุดหนุนเกมหนูเยอะมากๆแล้วเลยนะจ๊ะพี่พยายามพูดแบบใจล่มๆที่สุดแล้วนะขอให้กูหน่อยสิว่าเฮียใบเดียวมึงจะไม่ให้ไงวะการ์ดบอสอะกูขอใบเดียวใบไหนก็ได้กูกดไป70กว่าทีมึงช่วยแบบเฮียออกมาให้กูรู้สึกว่า ชีวิตมันยังมีหวังเว้ย ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ <laughs> กูจะเอามาทำเฮียอะไรอะใบธาตุพวกนี้กูไปซื้อเอาก็ได้เนี่ยกูไปวิ่งให้มึงดูเลยเดี๋ยวมึงดูนะมึงดูมึงดูมึงดู มึงดูอะไรมึงดูว่าใบธาตุที่มึงให้กูมาเฮียมันมีขายอยู่ในนี้ 90,000 90,000 90,000 เนี่ยกูซื้อให้มึงดูเลยก็ได้1ใบ2ใบ3ใบ4ใบเฮียอะไรกูเอาเซดีซื้อก็ได้เหรียญมึงเนี่ยขายในตลาดมึงดูราคา 45,800 เหรียญ800 คริสตัลต่อ1เหรียญมูลค่ามันตั้งเท่าไหร่มึงให้ของอะไรกูมา ว่าจะไม่โวยวายนะอีก6เหรียญกูพูดขนาดนี้แล้วมึงจะให้กูแบบต้องหมุนจนการันตี300ก็เกินไปบอกเลยว่าการันตี300เกินไปอ่ะดูแม่งจะโหดร้ายขนาดไหน โอ้ พยายามสงบสติอารมณ์ตัวเองอยู่นะฮะ Pouring Gold Coin Mission Order Earth Resistant Potion Advanced Pet Taming Selection Pack ก็คือไอตัวเหยื่อสัตว์เลี้ยงเหรียญสุดท้ายจากทั้งหมด 76 เหรียญได้การ์ดฟ้ามา 2 ใบ บางคนอาจจะมองว่าได้การ์ดฟ้า 2 ใบก็ไม่ได้แย่ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันครับ จะบอกว่าแย่หรือไม่แย่ไม่รู้ แต่ที่อยากได้คือการ์ด tier นี้ครับบอกได้อยากได้การ์ดฟ้าเหรียญสุดท้ายจาก 76 เหรียญแล้วหรี่ลำโพงแล้วกันนะถ้าได้ก็จะเฮเสียงดังหน่อย ถ้าไม่ได้ทุกคนคงรู้ว่าจะมีคำไหนหลุดเอื้อนเอ่ยจากวจีออกมาหรี่ลำโพงเตรียมไว้นะครับ กดแล้วนะฮะรูดมันลงมาครับ รูดมันลงมาไม่กด skip ด้วย ค่อยๆ ไปพร้อมๆกัน นับสัก9แล้วกันนะครับ นับสัก9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 รีนะครับ รีรอไว้นะฮะ โป๊ะเชะครับ ควายไอ้เฮียอะไรเป็นท่อ converter มึงจะเอามาทำเฮียอะไร ให้เฮียอะไรกูมา ไอ้สัสได้การ์ดมา2 ใบ ขายแดกแม่งดีไหมเนี่ย เฮ้ย ดวงการสุ่มกาชาของกูทำไมมันคงเส้นคงวาได้ขนาดนี้วะ ไม่เข้าใจตัวเอง ใครที่บอกว่าแบบสุ่มเหรียญ2 เหรียญแล้วได้ช่วยเอาตัวละครผมไม่กดสุ่มให้ทีดิ